สงขลาเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย และมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาคใต้ค่ะ เป็นชุมชนโบราณและเมืองเก่าแก่ มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ ขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะ รวมถึงการละเล่นพื้นเมืองที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และตำนานพื้นบ้านที่น่าสนใจมากมายค่ะ
มีการสันนิษฐานว่าคำว่าสงขลาเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าสิงหลา หรือสิงขอนที่แปลว่าเมืองสิงห์ค่ะ โดยได้ชื่อนี้มาจากชาวเปอร์เซียอินเดียที่แล่นเรือมาค้าขาย แล้วได้มาเห็นเกาะหนูเกาะแมว แต่เกาะนี้ค่ะ เมื่อมองจากที่ไกลๆแล้วจะเป็นรูปร่างคล้ายกับสิงห์สองตัวหมอบอยู่ ชาวอินเดียจึงเรียกเมืองนี้ว่าสิงหลา แต่คนต่างชาติก็ออกเสียงเพี้ยนไปอีกกลายเป็นสิงกอรา จากนั้นคนไทยนี่แหละค่ะ ก็ออกเสียงเพี้ยนจากซิงกอราเป็นสงขลาค่ะ
และวันนี้พวกเรา Cryptic ไฟว์ ก็ได้นำตำนานอันลึกลับแล้วก็น่ากลัวของจังหวัดสงขลามาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปรับฟังเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก่อนนะครับ กดหรือยังครับ ถ้าหากว่าทุกคนกดแล้วเนี่ยอันดับห้ารอทุกคนอยู่ครับ เราเข้าไปฟังกันได้เลยครับผมน้ำตกโตนงาช้าง มีความเชื่อเรื่องทวดตาขุนวังกับทวดโต๊ะปะหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลผู้คนในบริเวณน้ำตกโตนงาช้างมาเป็นเวลานับหลายร้อยปี และเชื่อไหมครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเคยมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นในรูปร่างของพญาเสือดำครับมีเรื่องเล่าว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่ดูแลชาวบ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ไร้ทุกข์ภัย ชาวบ้านเนี่ยจึงได้จัดทำก่อสร้างศาลเพียงตาไว้เพื่อให้เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บริเวณไหล่เขา ปรากฏว่ามีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยนำเครื่องเซ่นแล้วก็ดอกไม้มาไหว้บูชาอย่างไม่ขาดสายเลยครับ มีเรื่องจริงที่เกี่ยวกับความลึกลับแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์เนี่ยมาเที่ยวที่น้ำตกแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บรรดาเพื่อนๆเนี่ยก็ออกตามหาอยู่นานครับ แต่ว่าไม่พบจนถึงกับขนาดที่ว่าต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ทีมค้นหาก็ปฏิบัติการค้นหาอยู่เป็นเวลา สามวัน สามคืน แต่ก็ไม่พบครับ จนบางคนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะโดนเสือฆ่าไปกินแล้ว เมื่อไม่มีหนทางที่จะค้นหาแล้ว จึงได้พึ่งความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ครับ ก็เลยไปหาคนมาทำพิธีเพื่อถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองอยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็ได้ความว่าผู้ที่สูญหายนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ครับ และยังคงประทังชีวิตด้วยยอดไม้แล้วก็น้ำที่อยู่ในป่า แต่ว่าที่หาไม่เจอนั้นเพราะว่าถูกผีบังตาครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงไปครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วเขาจะกลับมาเอง หากเมื่อเจอแล้วเนี่ยก็ให้ตั้งศาลให้ด้วย ซึ่งทีมงานที่ปฏิบัติการค้นหาเนี่ยก็รับคำครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไป สี่ วัน ทางทีมงานก็ได้ออกตามหามาอีกรอบนึงครับ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าพบกับนักท่องเที่ยวที่สูญหาย หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการสร้างศาลขึ้นมาในบริเวณเดิมครับเป็นศาลถาวรที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมมาก แล้วก็ภายในศาลเนี่ยมีประติมากรรมรูปเสือดำขนาดใหญ่ ซึ่งให้ชื่อว่าทวดตาขุนดำและทวดโต๊ะปะหวัง เป็นที่เคารพสักการะของคนในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลจนกระทั่งถึงนักท่องเที่ยว จนปัจจุบันนี้ครับ
เกาะหนูเกาะแมว เกาะหนูเกาะแมวตั้งอยู่ที่หาดซิมิลาในจังหวัดสงขลา มีตำนานเล่าต่อกันมาว่า เมื่อสมัยก่อนมีพ่อค้าชาวจีนค่ะ นั่งเรือสำเภามาค้าขายที่เมืองสงขลา เขามีลูกแก้ววิเศษติดตัวอยู่ทำให้ค้าขายได้ดี และรวดเร็วอย่างผิดหูผิดตา วันหนึ่งพ่อค้าก็ได้ไปเห็นหมาแมวคู่หนึ่งที่เดินอยู่ในตลาด ก็รู้สึกนึกชอบเจ้าสองตัวนี้ และอยากนำกลับไปที่ประเทศจีนด้วยค่ะ เขาจึงจับหมาและแมวเนี่ยขึ้นไปบนเรือสำเภาแต่ระหว่างทางที่ล่องเรือกลับเนี่ยก็มีหนูตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา มันเป็นหนูบ้านที่มีลักษณะตัวใหญ่มากเลยค่ะ หมาแมวและหนูเนี่ยก็ตกลงเป็นเพื่อนกัน แล้วก็คุยกันว่าเราจะหาทางหนีกลับไปยังเมืองสงขลาให้ได้ แต่หมาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปขโมยลูกแก้วมาก่อน เพื่อที่จะนำลูกแก้วนี้กลับไปยังเมืองสงขลา โดยให้หนูเนี่ยรับหน้าที่อมลูกแก้วนี้ไว้แล้วกระโดดน้ำหนีไปพร้อมๆกัน หนูรีบตอบตกลงทันทีค่ะ แต่ว่าด้วยความโลภของเจ้าหนูเนี่ยทำให้มันนึกว่าอยากจะเก็บลูกแก้ววิเศษนี้ไว้เองแค่คนเดียว แต่เจ้าแมวรู้ทัน เลยว่ายน้ำตามหนูไป แล้วก็เกิดเหตุการณ์แย่งชิงลูกแก้วกลางทะเลขึ้นค่ะ สุดท้ายหนูและแมวเนี่ยสู้กันจนหมดแรงทำให้หนูเนี่ยคายลูกแก้วออกมา แล้วลูกแก้วนั้นก็ตกลงไปในทะเลค่ะ แล้วเจ้าหนูและเจ้าแมวเนี่ยก็จมน้ำเสียชีวิตทำให้กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมวขึ้นมา แต่ส่วนน้องหมานั้นแข็งแรงกว่าค่ะ สามารถว่ายน้ำไปถึงฝั่งได้ แต่ด้วยความเหนื่อยทำให้มันเนี่ยหมดแรงและขาดใจตายที่เกาะแห่งนั้น และได้กลายเป็นหิน ชาวบ้านจึงเรียกว่าเขาตังกวน และลูกแก้ววิเศษที่ตกลงไปในทะเลได้สลายกลายเป็นหาดทรายแก้ว และนี่ก็เป็นที่มาของชื่อเกาะหนูเกาะแมวค่ะ และก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะคะว่าที่เกาะแห่งนี้มีผีพรายทะเลอาศัยอยู่มากมาย พวกมันมีลักษณะเป็นกลุ่มแสงระยิบระยับเคลื่อนที่เป็นแนวแบบตัดคลื่นค่ะ และมันก็มักจะมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นคาว พวกมันเนี่ยมักจะมากันเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็ลากคนไปในน้ำ จากนั้นก็กดให้จมน้ำ แล้วดูดเลือดจนหมดตัว ชาวทะเลจึงมีกฎกันขึ้นมาว่าห้ามพูดคำหยาบหรือว่าขานรับชื่อตัวเองเวลาอยู่กลางทะเลค่ะ
ทวดแม่จามจุรี ต้นจามจุรีต้นใหญ่ ณ ปากทางเข้าถนนโชคสมานหนึ่ง ที่อยู่ตรงข้ามสภ.หาดใหญ่ หลายคนนั้นเรียกว่าทวดแม่จามจุรี หรือบางก็เรียกว่าทวดไกรสิงห์ราชสีห์ลือกันว่าต้นไม้แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ประหารชีวิตแขวนคอนักโทษในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และก็มีตำนานที่น่าสนใจตำนานหนึ่งค่ะเล่าว่ามีภรรยาของตำรวจเนี่ยมานอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วฝันว่ามีเจ้าแม่จามจุรี มาสถิตอยู่ที่ต้นจามจุรีใกล้บ้านพัก เจ้าแม่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้เลขเด็ด แต่ว่าต้องสร้างศาลใต้ต้นจามจุรีเพื่อแลกเปลี่ยน ตื่นขึ้นมาหญิงคนนั้นลองไปซื้อเลขตามที่เจ้าแม่ให้มาค่ะ ดันถูกซะงั้นแม่ แต่เธอคนนี้ก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ เธอจึงไปบนกับเจ้าแม่จามจุรีอีกครั้งว่า หากทำให้ถูกอีกเป็นครั้งที่สองจะสร้างศาลให้เป็นการแก้บน และเธอก็ถูกหวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยเธอซื้อหวยมาเลยค่ะ โอ้โห ดังเปรียงปรางข้ามคืนกันไปเลย ต่อมามีการสร้างศาลเพียงตาค่ะ เพื่อไว้ให้ทวดแม่จามจุรีเนี่ยท่านได้สถิตอยู่ และข่าวเรื่องทวดแม่จามจุรีให้โชคให้เลขเด็ดเนี่ยเลื่องลือไปทั่วเลยค่ะทำให้ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาอย่างล้นหลามและไม่ใช่เพียงแค่คนไทยนะคะ ยังมีชาวต่างชาติมาซะด้วยเหล่าเซียนเลขเด็ดจากทั่วสารทิศเนี่ยยิ่งแห่กันมาเสี่ยงโชคกับทวดแม่จามจุรีเลยละค่ะ และที่สุดปังก็คือ คนก็ได้โชคจากที่แห่งนี้ไปไม่น้อยเลยนะคะ นอกจากความเฮงแล้วยังมีความเฮี้ยนค่ะ ทวดแม่จามจุรีเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาตัดแต่งโดยที่ไม่ขออนุญาตท่านค่ะ เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ตัดแต่งบริเวณต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะให้สวยสะอาดงามตาเสมอ พวกเขาก็ตัดกันไปเนี่ยแหละค่ะ แต่พอมาถึงทวดแม่จามจุรีเนี่ย เครื่องมืออ่ะกลับใช้ไม่ได้ไปซะดื้อๆเลยค่ะ <laughs> ตัดไม่ได้ซะแล้ว เจ้าหน้าที่ก็พยายามแก้เครื่องมือแล้วค่ะ แต่ว่าทำไม่ได้สักทีก็ไม่เป็นไร ครั้งแรกก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ถึงเวลาครั้งถัดไปที่จะต้องตัดแต่งกิ่งเนี่ย ก็เจอปัญหาเดิมค่ะ อุปกรณ์ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นก็แบบ อุ้ย เอาแล้ว จากเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ จึงกลายเป็นเรื่องเล่าของต้นจามจุรีต้นใหญ่ ทั้งความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอย่างปังปุริเย่ แล้วก็ความเฮี้ยนหากทำอะไรโดยที่ไม่ขออนุญาต และสำหรับเพื่อนๆชาวสงขลา ถ้าใครเคยได้เห็นต้นจามจุรีต้นใหญ่นี้หรือว่าเคยได้โชคจากทวดแม่จามจุรีมาแล้ว อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ
ภูเขาหลง ภูเขาหลงตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นเนินเขาที่มีความสูงโดดเด่น และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รายล้อมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ พื้นที่ทุกด้านเป็นหน้าผาสูง และมีลักษณะลาดชัน จึงทำให้ภูเขาลูกนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าไปรบกวนค่ะ ส่งผลให้อุดมไปด้วยสัตว์ป่า และก็พืชพันธุ์หายากนานาชนิด นานๆทีก็จะมีคนเดินขึ้นไปที่เขาแห่งนี้เพื่อไปหาของป่าหายากค่ะ แต่ก็มักจะหลงทางอยู่เป็นประจำ จะกลับลงมาก็กลับไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนท้องถิ่นก็ตาม แต่ว่านี่ไม่ใช่ที่มาของชื่อภูเขาหลงค่ะ ที่มาของชื่อนี้มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าพระรามเนี่ยท่านได้ออกเสด็จตามหานางสีดาไปยังภูเขาต่างๆ และเมื่อท่านเดินไปถึงภูเขาลูกนี้ ท่านหลงทางอยู่ที่เขาแห่งนี้ค่ะ ท่านต้องหลงเดินวนอยู่บนเขาลูกนี้เป็นเวลาหลายวัน แม้ว่าท่านจะใช้อิทธิฤทธิ์ช่วยก็ตามก็ยังคงหลงอยู่ค่ะ ชาวบ้านจึงตั้งชื่อให้ภูเขาลูกนี้ว่าภูเขาหลง หรือควนเขาหลงค่ะ และด้วยพื้นที่บริเวณรอบๆเขาหลงนั้นในอดีต เคยเป็นทะเลมาก่อนค่ะ มีลักษณะเป็นเกาะ จากนั้นได้มีครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่ง เดินทางมาด้วยเรือสำเภาผ่านมายังบริเวณเกาะนี้ แต่ว่าเรืออับปางค่ะทำให้ไม่สามารถไปถึงเกาะนี้ได้ ทุกคนต่างพยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำไปที่เกาะแห่งนี้ แต่ว่ายไม่ไหวทำให้จมน้ำเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ เหลือเพียงแค่คนที่เป็นพ่อเพียงคนเดียว แต่ว่าด้วยความโศกเศร้าเสียใจที่เสียครอบครัวไป และไม่สามารถหาอาหารมารับประทานได้ทำให้พ่อชาวจีนคนนั้นเสียใจตรอมใจและก็เสียชีวิตค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นจึงตั้งชื่อให้กับท่านว่า ปู่เจ้าท้าวโคตร และด้วยความแรงของปู่เจ้าท้าวโคตรเนี่ยก็จะส่งผลให้ใครที่ขึ้นมายังภูเขาลูกนี้ต้องหลงทางทุกครั้งไปค่ะ จึงทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากขึ้นมา ต่อมาจึงได้มีการทำพิธีบนบานศาลกล่าวให้ท่านช่วยเมตตาชาวบ้าน จึงทำให้ชาวบ้านสามารถใช้ภูเขาลูกนี้เป็นแหล่งทำมาหากินได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ยายสปีด วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งครับที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าโคกเน่า ที่เรียกแบบนั้นเนี่ยมันมีที่มาครับ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นสถานที่แห่งนั้นเนี่ยเคยใช้เป็นที่ฝังศพมากมายเลยครับ แต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเคยมีน้ำท่วมหนักที่บริเวณนั้น ชาวบ้านเนี่ยจึงต้องจำใจกันเอาศพ ไปผูกเชือกแขวนไว้กับต้นไม้ใหญ่ และบ้างก็เล่าว่ามีนายพรานจำนวนมากครับที่ไปล่าสัตว์ไปยิงสัตว์ที่บริเวณโคกเน่า และก็ถูกศพที่เอาไปผูกห้อยไว้กับต้นไม้นั้นหล่นลงมาใส่จนต้องวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิตเลยครับ สมัยนั้นเนี่ยวัดนี้ใช้ประเพณีการเผาศพแบบดั้งเดิมครับ นั่นก็คือการก่ออิฐขึ้นมา แล้วก็นำโลงศพไปวาง ส่วนชาวบ้านเนี่ยก็จะไปช่วยกันหาฟืนหาไม้มาเผาศพครับ แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่สัปเหร่อนั้นไม่ได้ดูว่ายังเผาศพไม่เรียบร้อยวางทิ้งเอาไว้ก็มีหมาจรจัดเนี่ยมาคาบศพไปกัดกินกระจัดกระจายไปทั่วสร้างความสยองขวัญครับทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นภาพนั้นต่างก็หลอนแล้วก็ต่างก็ร่ำลือในเรื่องของความหลอนความสยองขวัญของการเผาศพที่วัดในโคกเน่าครับชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยรู้กันว่าถ้าหากว่ามืดค่ำแล้วเนี่ยก็จะไม่มีใครกล้าเดินผ่านหรือว่าไม่มีใครเนี่ยยอมผ่านวัดที่อยู่ในโคกเน่าเด็ดขาด เพราะว่าผีที่เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องการหลอกคนเก่งครับ และนอกจากเรื่องการเผาศพที่วัดโคกเน่าแล้วเนี่ยยังมีอีกตำนานเรื่องหนึ่งที่สยองขวัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องของคุณยายสปีดวิญญาณเฮี้ยนในซอยข้างวัด ซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณยายแก่คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบปกติ แต่ว่าคุณยายเนี่ยดันโชคร้ายเสียชีวิตเนื่องจากถูกวัยรุ่นที่มาแข่งรถประลองความเร็วกันเนี่ยชนจนเสียชีวิต ร่างเนี่ยขาดครึ่งท่อนกลายเป็นผีตายโหงที่ยังคงวนเวียนหลอกหลอนอยู่ในบริเวณนั้นวันดีคืนดีเนี่ยใครที่ขี่รถผ่านก็จะเห็นคนแก่ที่มีลักษณะเป็นคนแก่ที่ผมหงอกทั้งหัว วิ่งตามรถด้วยความเร็ว กระโจนเข้าหาแล้วก็แลบลิ้นยาวใส่ บางก็ว่ามาซ้อนท้ายรถครับถ้าหากว่าใครที่ถึงคาดหรือว่าไม่มีสติในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับปัจจุบันนี้วัดโคกนาวนั้นเป็นที่รู้จักกันในฐานะของที่พักที่มีราคาแค่ห้าบาทมีข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เครื่องสาธารณูปโภคถ้าหากว่าใครที่มีธุระจำเป็นที่โรงพยาบาลหรือว่าใครที่มีธุระฉุกเฉินต้องการที่พักราคาย่อมเยาก็จะเข้ามาพักที่วัดครับแต่ว่านิกถามหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยกล้าไหมครับเพราะว่าอาจจะต้องแลกมากับบรรยากาศที่น่าสยดสยองครับ
ใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันก็รีบกด subscribe ไว้เลยนะคะ และสำหรับคนที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพิ่มอีกอันหนึ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและน่าสนใจแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันเลยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ พวกเรา Cryptic ไฟว์ กับรายการ C5 Rank เนี่ยยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ตำนานลึกลับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องฟังอีกเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จบเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดการแจ้งเตือนเหล่านี้กันให้ครบครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่สนุกสนานแบบนี้ครับ
และสำหรับวันนี้พวกเรา Cryptic ไฟว์ ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ย พิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ รายการ C5 Rank เนี่ยจัดให้พวกคุณแน่นอน ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย